ไม่กอดกล้วยทอดสองถุงครับแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งครับแม่โอ้กูไม่เก่งหรอกครับแต่ยิงมึงแตกหมดอะ <laughs> มึงมาทำไมครับมาทำไมให้ไอ้บ้านนะ โอ้เอาอะไรของแม่งวะเอาไอ้เหี้ยโอ้ไอ้โอ้มึงงั้นกันตีนเหรอ โอ้
Little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่าไบรอนนะอืมผมก็บอกเลยว่าผมมีนี่นะฉีดทะลวงนั่นเองนะครับความสามารถก็คือทุกๆ สามจุดห้า วินาทีการโจมตีพื้นฐานถัดไปจะทะลุผ่านเป้าหมายนั่นเองนะครับหรือก็คือเวลาที่ผมยิงธรรมดาเนี่ยอ่า มันก็จะทะลุเป้าหมายตามที่มันบอกเลยนะอืม ทะลุเอ่อกล่องทะลุคนเออทะลุอย่างเงี้ยเออ ไป เวลาผมพูดอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะก็ไปดูในเกมดีกว่านะครับ แน่นอนว่าก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับอืมไปกันเลย let's go อู้ very good นี่มันด่านอะไรครับเนี่ย แน่นอนว่าด่านมันก็คุ้นๆนะผมเคยเห็นบ่อยๆนะด่านแบบเนี้ย แต่ว่าทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ โอ้โหมันมีกล่องมาบังไว้ผมเลยยิงไม่โดนเนี่ยปัญหาอ้าว เอาละ งานนี้ งานนี้ซวยแน่ๆ โอ้ my god ทีมเราแตกไป <laughs> ดูมันทำดิ ถ้าจะยากกว่าเกมเนี้ย ไม่ถึงด้วย อืม เก่งจริงมันก็โดดเอ้ยมาแล้วมาแล้วเออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ย้อยกับแตก <laughs> เอาแล้วครับจังหวะดีครับโอ้แตกกันหมดเลยครับ เออ โอ้ my god my god เอาเพิ่มเลือดให้เพื่อนสักหน่อยแล้วกันเออ เออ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 โอ้ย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 เพื่อนเราแตกไปครับจังหวะดีครับเหลือกูคนเดียวครับ <laughs> กูจะทำยังไงดีครับเนี่ย เฮ้ยเอาสายฟ้ากูมีตั้งแปดอันนี่หว่ากูจะกลัวอะไรวะ <laughs> หมายกอดเอ้ยลืมไปเลยอืม เอาละครับจังหวะนี้ครับยิงไปครับยิงไปแล้วครับ ไม่ธรรมดาครับแตกไปหนึ่งครับโอ้ นี่ไงยิงไงยิงเข้าไปยิงเข้าไปอือ โอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดให้เพื่อนสักหน่อยละกันนะครับผม นี่ อืม โอ้โหจังหวะนี้ครับตอนนี้เลยเออแม่งเอ้ยยุงกัดอีอ่ะ เออ โอเคครับมาดิยิงทะลุไปครับเกือบแตกไปหนึ่งครับโอ้อย่าทำซ่าครับมะพร้าวมะนาวมันมีหมดนะครับตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยมั่วไปหมดแล้วกูเออครับยิงทะลุมาครับกูไม่แตก เงินคุยอะไรครับอืมอืมอืมทำซ่ากับกูเหรอฮึฮึอืม ไม่กอดกล้วยทอดสองถุงครับแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งครับแม่โอ้กูไม่เก่งหรอกครับแต่ยิงมึงแตกหมดอะ <laughs> มึงมาทำไมครับมาทำไมให้ไอ้บ้านนะ โอ้เอาอะไรของแม่งวะเอาไอ้เหี้ยโอ้ไอ้โอ้มึงงั้นกันตีนเหรอ โอ้อย่างงี้ก็มีเหรอวะเอา มันเครื่องหัวคุยอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ไปกดกดไม่ถูกใจแล้วกัน อู้ มีแต่กระดูกด่านอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอาเอาไม่เป็นไรครับกูยิงคนได้อยู่ครับ <laughs> เอาแตกไปหนึ่งครับแฟนของเวเวแล้วไงพ่อมึงมา <laughs> ถอยถอย โอ้โหครับอีโมจิอีกแล้วครับแม่ นายไอเอ็กอะไรเนี่ย จี โอ อะไรสักอย่างอะ ชื่อไม่รู้เอาแล้วครับจังหวะนี้สองหนึ่งครับไม่ถึงว่าลุมแชร์หรือไม่ครับ เอาโอ้ย แบ่งกูบ้างครับพี่แบ่งกูบ้างครับพี่ เอาเอา เข้ามากันแล้วครับยิงไปครับจังหวะนี้โดนไปหนึ่งทีเออ เออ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 ถอยดีกว่าบ้างเพื่อน <laughs> แม่งเยอะจิ๋หมายเลย เออเอาดิเอาดิกูเพิ่มเลือดได้อยู่เนี่ย <laughs> มึงกลัวอะไรอ่ะ <laughs> มึงไม่แตกหรอกนะเออ เออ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 มึงคิดว่ามึงจะรอดจากกูได้เหรอแตกไปอีกหนึ่งครับแม่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันมาแล้วครับ เออเอาแตกไป โอ้ด่านนี้แม่ง ก็ใช้ได้อยู่นะกดไลค์ไปแล้วกัน นี่มันด่านอะไรครับเนี่ยโอ้เอามึงขวางทำไมเนี่ยเออ เอายืนนิ่งเอา โอ้โห โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ครับก็ไปทักทายผู้อื่นหน่อยแล้วกันนะ อ้าวมาโผล่ตรงนี้เอารูเล็กๆ <laughs> มึงมึงเหลือไว้ทำซากอะไรวะเนี่ยกูอยากรู้จริงๆเอากลับมาที่เดิมเฮ้ยโอ้ แม่ง แล้วกูจะไปฆ่าเขายังไงเนี่ยโอ้ โอ้ my god ครับกล้วยทอดสองถุงมันโดดมาแล้วครับจังหวะนี้เอาโดดมาสองเอาแตกหมดครับ อืมเก็บเก็บเก็บเอาเพื่อนเราแตกไปแล้วครับจังหวะนี้มันมาแล้วครับกูซวยแล้วนี่ครับจังหวะนี้แตกไปโอ้ โอ้ด่านนี้แม่งห่วยว่ะเออกดกด โอ้โห มึงกะให้กูโดนฆ่าแน่ๆแล้วกูอยากดูจากสภาพแล้วโอ้โห เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับมีการชุลมุนตรงกันนะยิงเข้าไปเออเออหมายก็แตกไปแล้วหนึ่งครับ นี่ไงนี่ไงมึงจะวัดความคมไหมล่ะฮะฮะมึงจะวัดความคมไหมล่ะอืมอืมอืมเดี๋ยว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 อืม เออ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงคุ้มกันกูดิเพื่อนมึงคุ้มกันกูหน่อยดิ เออนั่นแหละดี เอ้ยไง เอาแล้วไงเอาแล้วครับจังหวะนี้ก็มาทางซ้ายมาทางขวานะครับโอ้ยกับอืม อืมอืมอืออืออืออ้าวกูหลบมารอดแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับดูก่อนว่าจะมีใครมาหรือเปล่าครับ ยังไม่มีครับ เอาละสับสลับกันนะ เออกูแตกเอาแล้วมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย อ๋อกลับออกมา เอา ออกไม่ได้ โอ้ โอเคห่วยห่วยห่วย โอเคด่านสุดท้ายแล้วกันนี่มันด่านอะไรวะเนี่ย แม่งด่านมันเลอะเลยโอ้ใครแม่งขยันสร้างวะความคิดมึงจะบรรเจิดกันไปแล้วอือหือ เอาละครับเบื้องหน้าของเรามีศัตรูนะครับ <laughs> ไม่กล้ามาโผล่บวกพี่หน่อยเนาะน้องน้องชายน้องหละน้องหละมามึงมาเออ เออเฮ้ยมึงเล็งผิดคนเปล่าเฮ้ยนี่อ่ะนี่ไงกูบอกแล้วว่ามึงเล็งผิดคน <laughs> มึงทำไมฮะ กูยิงคนทีมเดียวกันได้นะเว้ย มึงซ่ากับกูเหรอ โอ้ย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  เฮ้ย ฝั่งนั้นเอาว่ะเฮ้ย เนี่ยแต่ว่าไม่กลัวหรอกเอ้ยกลัวไม่ไม่กลัวหรอกเว้ยไม่กลัวหรอกเว้ยสวนได้หมดแหละอ่า นี่ไง นี่ไง มาดิมาดิมึงจะไปไหนเท่านั้นละอืออืออือโอ้เอ้า โอ้ มึงเป็นโรคอะไรวะมึงกดอิโมจินั่นแหละเออมันต้องงี้ดิวะ บ้าอิโมจิแล้วสัตว์อ่ะ อืม โอเคเก็บมาเก็บมา อ๋อมึงจะล่อให้กูไปหรือไงเอ้าไอเวนนี่ไปคนเดียวเลยไป <laughs> แตกแงมแงมกูดูจากสภาพแล้ว <laughs> bye bye สตาร์จูลิปเพื่อนเอามันรอดได้ไงวะ อ้าวโถ่เอ้ยเอ้ามันดันเก็บหมดไอเวน อ๋อ ปิกาจู โอเคแม่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาเล่นด่านด่านใหม่ๆนะ โอ้โห ก็มีด่านที่ชอบไม่ชอบตามกันไปนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ อืม ก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน อืมนั่นแหละ